มะเร็งฆ่าชีวิตของมนุษย์เพื่อไม่ให้มีโอกาสที่อายุยืนนาน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อายุยืนนาน เราก็จะต้องสามารถหาวิธีการในการป้องกันมะเร็งได้ Resveratol นะครับ การติดตามข้อมูลเนี่ยเราพบว่าสหรัฐอเมริกากำลังจะพัฒนายา มาเป็นตัวอายุวัฒนะ ซึ่งขณะนี้ USFDA กำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าจะมีบริษัทหนึ่งในสหรัฐอเมริกา พัฒนายาอายุวัฒนะได้ที่รับรองจาก USFDA เพราะถ้าเราเข้าใจคำว่า Resveratol เราเข้ามาเจาะลึกต่อไปว่า ในประเทศไทยเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่มีสารสกัด Resveratol อยู่นะครับ เราก็พบว่ามันนอกเหนือจะมีจากเปลือกองุ่นแดงแล้วนะครับ มันยังมีในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ แล้วก็ยังมีสารจากธรรมชาติอีกหลายชนิด ที่มีอยู่มากมายในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราเองถ้าเราจะนำเอา สารสกัดเดี่ยวมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์เนี่ย มันก็จะไม่เข้ากับเจตนารมณ์ของการทำธุรกิจในด้านเกี่ยวกับอาหารเสริม เพราะฉะนั้นเราไม่เคยกินอาหารชนิดเดียว เวลาเราทำอะไรให้ได้ประโยชน์นะครับ เราก็จะต้องพยายามจะเอาสารอาหารหลายชนิด ที่มีประสิทธิภาพเสริมฤทธิ์กัน